ฮาร์ดดิสก์ของแม็กนัทนะคร
ครับก็คือชื่อด้อมของพวกเรานะฮะ
บ
อะไรก็บอกพูดพร้อมกันไม่ใช่หรอ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะครับผมเราจะมาบอกความหมายกันนะครับว่าอ่ะ
อืม
งั้นพี่บอกความหมายแรกนะ
ได้
ความหมายสอง
โอเค
โอเคครับ คือชื่อของเรามีสองความหมายนะครับ hard disk ของ Magnus ก็คือ hard disk ก็คือหน่วยที่แบบเออเก็บข้อมูล
ใช่
ต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็เป็นกับว่าแม็กกับนัทก็อยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมครับ
ผม เหมือนเป็น
แล้วก็ทุกคนที่ติดตามแม็กกับนัทมาเนี่ยก็เราก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ก็เก็บเป็นความทรงจำต่างๆของเรานะครับ ก็
ใช่ครับผม
อยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับผมก็คือฮาร์ดดิสก์ของแม็กนัทนะ
ใช่ ทุกคนก็เหมือนเป็นแบบหน่วยเก็บความจำของพวก
ครับ ครับผมแล้วก็
กับทุกๆ moment ของพวกเรานะ
อันนี้แค่ความหมายแรกนะครับ มีสองความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือ
ก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับผม
ครับ
เราเราเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมีการแบบผวนคำกันนิดนึงนะครับผม
เป็น
ก็จากฮาร์ดดิสก์ก็จะกลายเป็น this heart นะครับผมหรือว่าก็คือหัวใจดวงนี้นะครับผม
ดวงนี้ดวงน้อยๆ
ใช่ ก็เหมือนทุกคน